สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะลงกล่องปลูกนะคะ เราจะมาพูดถึงการใส่ปุ๋ยผักสลัดตลอดอายุการเก็บเกี่ยวนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ลงฟองน้ำจนถึงอายุเก็บเกี่ยว เราจะต้องใส่ปุ๋ยทั้งหมดกี่ครั้ง ใส่ตอนไหนบ้างนะคะ ครั้งที่หนึ่งก็คือเราจะใส่ เราจะใส่ตอนลงถาดเพาะก็คือหลังจากที่ลอยน้ำเปล่ามาแล้วเจ็ดวัน ได้เวลาก็จะเปลี่ยนน้ำเปล่าออก แล้วก็เติมน้ำปุ๋ยนั่นก็คือการเติมปุ๋ยครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้นลอยน้ำปุ๋ยไปอีกเจ็ดวัน พอครบสิบสี่วันนะคะ เราก็จะเปลี่ยนจากในถาดเพาะมาลงในกล่องอนุบาล นั่นก็คือการเติมปุ๋ยครั้งที่สอง คือเติมในกล่องอนุบาลนะคะ ส่วนครั้งที่สามก็คืออายุ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน เราจะเปลี่ยนจากในกล่องอนุบาลไปใส่กล่องปลูกจริง ก็คือกล่องปลูกจริงแบบนี้นะคะ ก็คือจะเติมปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือรวมกันทั้งหมด สาม ครั้งตลอดอายุการใช้ตลอดอายุการเก็บเกี่ยวนะคะ หลังจากที่ลงกล่องปลูกจริงแล้ว ถ้าน้ำลดบางคน บางคนนะคะ จะอาจจะเติมน้ำปุ๋ยบ้าง แต่ว่าสำหรับขอแอมจะเติมน้ำเปล่าอย่างเดียว เพราะฉะนั้นตลอดการตั้งแต่วันแรกจนถึงเก็บเกี่ยวแอมจะเติมปุ๋ยทั้งหมดสามครั้งแค่นั้นเองนะคะ นั่นก็คือการเติมปุ๋ยนะคะ อันนี้เป็นกรีนโอ๊กวีเซอร์นะ รอบนี้ก้านขาวสวยมากนะคะ อันนี้ อันนี้วีเซอร์ทั้ง ทั้งสองอันเลยนะ ยืดแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกนะ ค่ะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ